สวัสดีครับ ผม Sutep Nomsawadi ฮิรางานะเสียงใส2วิธีเรียนจะเหมือนกับฮิรางานะเสียงใส1แต่ในบทนี้จะตัดไฮไลท์และปุ่มอธิบายออกไป ดังนั้นให้ผู้เรียนคลิกที่ดาวสีแดงเพื่อฟังเสียงทั้งหมด 5 ตัวอักษร หรือคลิกที่ตัวอักษรเพื่อฟังทีละตัว
た、ち、つ、て、と。た、ち、つ、て、と。た、ち、つ、て、と。な、に、ぬ、ね、の。な、に、ぬ、ね、の。な、に、ぬ、ね、の。は、ひ、ふ、へ、ほ。は、ひ、ふ、へ、ほ。は、ひ、ふ、へ、ほ。
เราได้เรียนอักษรฮิรางานะชุดที่2อีก15ตัวนะครับ ต่อไปนี้ขอให้ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่ง
た、ち、つ、て、と。な、に、ぬ、ね、の。は、ひ、ふ、へ、ほ。
ตัวอย่างคำอ่านเสียงใส2ขอให้ออกเสียงตามครับ
竹、口、机、竹、口、机、竹、口、机。
て、と、魚。て、と、魚。て、と、魚。肉、犬、猫。肉、犬、猫。肉、犬、猫。角、畑、火。角、畑、火。角、畑、火。船、へた、星。船、へた、星。船、へた、星。
ตัวอย่างคำอ่านเสียงประสมของเสียงใส ขอให้ฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ฝึกอ่านทีละวรรค โดยไม่ต้องพะวงกับคำแปลว่าแปลว่าอะไร ในชั้นต้นนี้ขอให้ฝึกอ่านให้ได้ก่อน ถ้าตัวไหนอ่านไม่ได้ ก็ขอให้เอาเมาส์ไปคลิก เพื่อฟังเสียงอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออ่านได้หมดแล้ว ค่อยไปบทต่อไป
竹、口、机、手、と、魚、肉、犬、猫、角、畑、火、船、へた、星。
วิธีออกเสียงชิตัวแรกและชิตัวที่สอง ชิตัวแรกจะเป็นออกเสียงแบบเสียงไอน้ำหรือเสียงเสียดแทรกนะครับออกเสียง ชิเสียงไอน้ำออกมาส่วนชิตัวที่สองนั้นคือฟันติดกันแล้วก็เปล่งเสียงออกมา เขาจะเรียกว่าเป็นเสียงระเบิดนะฮะเป็นชิ ก็ขอให้นักศึกษาเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวอักษรเพื่อฟังความแตกต่างของการออกเสียง
し、し、し。ち、ち、ち。
วิธีออกเสียงซึกับซึ ซึตัวแรกก็เป็นเสียงเสียดแทรกหรือเสียงไอน้ำเปล่งออกเสียงออกมาเบาๆซึ ส่วนตัวที่สองตั้งต้นที่เสียงที โดย ลิ้นติดอยู่เพดานด้านบนปากด้านบนนะครับ แล้วก็ฟันติดกันแล้วเปล่งเสียงซึให้ผ่านลิ้นออกมา
す、す、す。つ、つ、つ。
ต่อไปเป็นวิธีเขียนตัวอักษรทะถึงตัวโฮครับ วิธีเขียนอักษรทะ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรจิ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรซึ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรเท อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรโท อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรนะ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรนิ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรนุ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรเนะ วิธีเขียนอักษรโน อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรฮะ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรฮิ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรฟุ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรเฮ อีกครั้งหนึ่ง วิธีเขียนอักษรโฮ อีกครั้งหนึ่ง จบฮิรางานะ2อีก15ตัว